สวัสดีนะครับ มาพบกับคุณครูมนตรีลำคำอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้เราจะพาไปเยี่ยมชมโบราณสถานโบราณวัตถุที่ไหนเรามาดูกันเลยนะครับ วิชาเยนทร์บ้านหลวงรับราชทูตในสมัยสมเด็จพระนารายณ์บ้านวิชาเยนทร์อีกหนึ่งสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ในละครพีเรียดย้อนยุคเรื่องบุพเพสันนิวาสซึ่งจะถูกพูดถึงในฉากที่เกศสุรางกาลเกตและครอบครัวของหมื่นสุนทรเทวา ไปเที่ยวเมืองละโวลพบุรี และเกศสุรางได้มาเยี่ยมแม่มะลิหรือมารีกีมา เท้าทองกีบมาที่บ้านหลังนี้ เอ๊ะ แล้วมันมีความน่าสนใจตรงไหน เรามาติดตามพร้อมกันเลยนะครับ บ้านวิชาเยนทร์หรือบ้านหลวงรับราชทูต สร้างขึ้นเพื่อใช้ต้อนรับคณะทูตจากประเทศฝรั่งเศส ชุดแรกที่เข้ามาในกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพศ สองพันสองร้อยยี่สิบแปด ในสมัยแผ่นดินของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อีกทั้งยังเป็นบ้านพักที่เมืองลพบุรีของท้าวทองกีบมากับสามีเจ้าพระยาวิชาเยนทร์หรือหลวงสุรสาคร คอนสแตนติน ฟอนคอน สมุหนายกชาวกรีก คนโปรดของสมเด็จพระนารายณ์อีกด้วย คอนสแตนติน ฟอร์คอน คือชื่อเดิมเมื่อครั้งท่านเข้ามารับราชการ ในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ต่อมาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพระยาวิชาเยนทร์ด้วยเพราะทำความดีความชอบไว้มาก และได้รับพระราชทานที่พักอาศัยให้อยู่ทางทิศตะวันตกของบ้านหลวงรับราชทูต จึงเป็นที่มาของชื่อบ้านวิชาเยนทร์นั่นเอง ในปัจจุบันบ้านวิชาเยนทร์เหลือเพียงซากปรักหักพัง ซึ่งอยู่ใน รั้วรอบขอบชิด มีประตูเปิดปิดภายใน ยังมองเห็นโครงสร้างที่แบ่งได้เป็นสามส่วนคือ ส่วนทิศตะวันตก ส่วนกลาง และส่วนทางทิศตะวันออก ทิศตะวันตกสันนิษฐานว่าเป็นบ้านพักของพระยาวิชาเยนทร์หรือและท้าวทองกีบมา เป็นกลุ่มอาคารได้แก่ตึกสองชั้นหลังใหญ่ ก่อด้วยอิฐและอาคารชั้นเดียวแคบยาว ซุ้มประตูทางเข้าเป็นรูปโค้งครึ่งวงกลม ส่วนกลางสันนิษฐานว่าเป็นหอระฆังและโบสถ์ศาสนาคริสต์ซึ่งถือเป็นโบสถ์หลังแรกของโลกที่ตกแต่งด้วยลักษณะของโบสถ์ทางพระพุทธศาสนาผสมผสานสถาปัตยกรรมยุโรปยุคเรเนซองส์ส่วนทิศตะวันออกสันนิษฐานว่าเป็นบ้านพักรับรองเหล่าคณะทูต ประกอบด้วยกลุ่มอาคารใหญ่สองชั้น มีบันไดขึ้นทางด้านหน้าเป็นรูปครึ่งวงกลม แสดงให้เห็นถึงสถาปัตยกรรมแบบยุโรป โดยเฉพาะหน้าต่างและซุ้มประตู เป็นศิลปะแบบเรเนซองส์เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมากทีเดียวสำหรับละครเรื่องบุพเพสันนิวาสที่นอกจากนักแสดงจะเป็นที่จดจำของแฟนละครแล้ว สถานที่ถ่ายทำก็ได้รับความนิยมไปด้วย นั่นรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆในประวัติศาสตร์ที่ได้มีการนำมาปัดฝุ่นพูดคุยกันใหม่อย่างสนุกสนาน เจ้าพระยาวิชาเยนทร์หรือคอนสแตนติน ฟอร์คอน ก็ได้รับความสนใจและมีการค้นหาประวัติไม่น้อย ปัจจุบันสถานที่พำนักหรือบ้านของเจ้าพระยาวิชาเยนทร์ก็ยังมีอยู่จริง เพียงแต่เหลือเพียงซากฐานโครงสร้างบางส่วนเท่านั้น แต่ก็มีความน่าสนใจอย่างมาก และก่อนที่จะไปเที่ยวชมสถานที่จริง วันนี้เราจึงได้นำเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับบ้านวิชาเยนทร์ของจังหวัดลพบุรีมานำเสนอให้ได้ชมกันนะครับ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจไปเที่ยวชมกันนะครับ ถ้าว่างๆใครมีโอกาสก็ลองใส่ชุดไทยสวยๆไปถ่ายรูปด้วยนะครับ